พระรูปนี้เป็นพระที่สมเด็จพระราชินีของรัชกาลที่
ครับ
9มาสักการะมาตลอด
โอ้ ครับ
ครับท่านดูดวงแม่นมาก
อืม
ผมก็ไม่ทราบนะตอนนั้นนะผมก็ถามว่าหลวงพ่อครับผมจะตายไหมครับ
อุ๊ย
<laughs> เพราะว่าเราเห็นนะฮะเพื่อนๆเราหลายๆคนหลวงพ่อบอกเฮ้ยเองไม่ตายเองไม่ตายยังไงเองก็ไม่ตาย3
ครับ
จังหวัดเลยนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาส
อือฮึ ครับ
แล้วก็4 อำเภอของสงขลาจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อย
โอ้โฮ
ตัวเบสของผมเนี่ยหรือว่า center ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ค่ายสิรินธร
ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ไหมครับคุณอา
มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมกำลังนั่งอยู่ในที่ปัตตานีเนี่ยนะครับในบก.แล้วมันเหมือนกับมีเสียงโต๊ะล้ม
ครับ อือฮึ
มันเป็นบ้านเหมือนกับอาคารไม้2 ชั้น เราลองนึกภาพโต๊ะหนักๆโต๊ะไม้สมัยเราเป็นนักเรียนแล้วมันล้มดังตึ้งผมก็มองไปข้างบนว่าเอ้ยใครทำโต๊ะล้มแป๊บเดียวไม่ถึง3
ครับ ครับ
นาทีมันก็มีวิทยุเข้ามาไอ้นุ่มไอ้นุ่ม ระเบิดระเบิด
อุ๊ย กลับมาอยู่กับรายการเดี่ยววัดกันต่อนะครับอยู่กับครูหนุ่มศนิโรจน์ธรรมยศหรือว่าพลตรีศนิโรจน์ธรรมยศนั่นเองครับครูหนุ่มครับ
ครับ
เมื่อ EP ที่แล้วที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสงครามที่ประเทศลาว
ครับ
แล้วก็สงครามที่ติมอร์
ตีหมอครับ
เนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหทั้งสองสงครามผมว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกฮะ
ครับ
นะครับสงครามมันพอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนมันมีแต่ความสูญเสีย
ใช่ครับ
ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกใคร
อืม
พ่อแม่ใครหรือว่าสามีใครก็ตามแต่ว่าในโลกความเป็นจริงมันก็เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขไม่ได้ หนึ่งสิ่งที่เราผมในฐานะคนคนหนึ่งที่เราได้ยินมาตลอดตั้งแต่โอ้โหหลายหลายปีเป็น10ปีได้แล้วมั้งฮะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังได้ยินอยู่ก็คือความไม่สงบ ใน3ชายแดนภาคใต้คุณอาก็เคยลงไปอยู่ที่นั่นไปอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ผมอยู่ทั้งควบ3 จังหวัดเลยนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาส
อือฮึ ครับ
แล้วก็4 อำเภอของสงขลาจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อย
โอ้โฮ
ตัวเบสของผมเนี่ยหรือว่า center ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ค่ายสิรินธร
ครับ
ที่ปัตตานีหน้าที่ของผมเนี่ยจะวิ่งควบเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นรองโฆษก ครับเป็นรองโฆษกของหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่หน้าที่ของเราก็จะต้องไปพบปะไปทำความรู้จักกับประชาชน
อืม ครับ
ไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะสร้างความเข้าใจ
อืม
กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลไปก็แต่งชุดแบบนี้ครับคือไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
ครับ ครับ
รถเก๋งคันเดียวก็วิ่งเข้าไปจะไปนราธิวาสจะไปยะลาไปกรงปีนังไปอะไรก็ไปแบบนี้ครับก็จะต้องวิ่งไปก็เพื่อที่จะนำเอาความเข้าใจนะผมใช้ชื่อยุทธศาสตร์ของผมว่าปากสู้ปืนเพราะว่าทีมของผมจะเป็นการเข้าไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนตอนช่วงผมลงไปใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นบางแห่งบางพื้นที่เนี่ยถูกปิดตายเพราะว่ามีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
โอ้ ครับ อือฮึ
นะครับฝ่ายเราก็เลยปิดล้อม จนกระทั่งชุดของผมก็เข้าไปเพื่อสร้างความเข้าใจไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ไปคุยกับคนที่อยู่ภายใน
ครับ
แล้วก็เริ่มเปิดพื้นที่ออกมา
อืม
ก็คือเอาความเจริญเข้าไปเอากศน.การศึกษานอกโรงเรียนเข้าไปเอาอะไรต่างๆเข้าไป
อืม อืม
เป็นการสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่
ผมว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ครับก็คือขาเข้าขาออกต้องออกคนละทางนะครับสมมติว่าวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปประมาณ10กิโลถนนเป็นลูกรังแต่เวลาขาออกต้องออกอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยเมื่อเข้าเส้นเดิมออกเส้นเดิมโดน
อืมเขาจะรู้แต่ว่าคุณอาเลือกที่จะออกทางใหม่
ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งไป
ใช่ครับก็คือไม่วิ่งเส้นเดิม
มีเหตุการณ์ที่ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ไหมครับคุณอา
มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมกำลังนั่งอยู่ในที่ปัตตานีเนี่ยนะครับในบก.แล้วมันเหมือนกับมีเสียงโต๊ะล้ม
ครับ อือฮึ
มันเป็นบ้านเหมือนกับอาคารไม้2ชั้นเราลองนึกภาพโต๊ะหนักๆโต๊ะไม้สมัยเราเป็นนักเรียนแล้วมันล้มดังตึ้งผมก็มองไปข้างบนว่าเอ้ยใครทำโต๊ะล้มแป๊บเดียวไม่ถึง3นาทีมันก็มีวิทยุเข้ามาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ครับ ครับ
ระเบิดระเบิด
อุ๊ย
ระเบิดที่แยกท่าสาบผมว่าไอ้เสียงโต๊ะล้มเมื่อกี้นี่เราก็รีบ แต่งตัวออกจากหน่วยไปเลยพอไปถึงเนี่ย มันเป็นรถปิกอัพคันหนึ่ง ยังกระจายเลยนะครับเรายังไม่ได้ขึงเชือกยังไม่ได้ขึงอะไรเลย
ครับไม่ได้ถึง lead line เลย
ครับ ก็คือไปถึงปั๊บเนี่ยรถเนี่ยหงายท้อง
อือฮึ
เหลือแต่ตัวกระบะเนี่ยหายไปละแล้วน้องที่อยู่ในรถเนี่ยกำลังคลานออกมา
อืม
เพราะว่าแล้วก็แบบมึนตัวเขาเองแต่เขาเรียกว่ากระดูกหักอะไรสักอย่างแต่ไม่สาหัส
ครับ อือฮึ
ไม่น่าเชื่อทั้งนั้นที่รถเนี่ยเละแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่โดนเนี่ยคือ มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาตรงนั้นจะเป็นด่านตรวจ
ครับ
นะเป็นด่านตรวจแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาแล้วอยู่ๆก็มีคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เอากระเป๋าหรือเอากล่องเนี่ยวางไว้ที่กระบะ
อือฮึ
ปิกอัพแล้วก็เร่งเครื่องฮะแล้วก็เร่งเครื่องพอขึ้นรถไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นก็ระเบิดสนั่นเลยครับอันนี้เป็นเคสที่ยังติดตาแบบเรียกว่า
ข้างหลัง อืม
เป็นเรื่องที่แบบเราเห็นทุกอย่างว่ามันกระจายไปหมดเลยครับ
ครับคุณอาอยู่อีกที่หนึ่งแต่โต๊ะด้านบนล้ม
ครับ ฮะ
ด้วยสาเหตุอะไรคุณอา
โต๊ะล้มเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นเสียงระเบิด ผมเข้าใจว่าโต๊ะล้มมันดังเหมือนกับโต๊ะล้มอยู่บนชั้น 2ครับจริงๆแล้วมันคือเสียงระเบิด
อ๋อ จากตรงนั้นไปถึงแยกตรงนั้นไกลไหมครับคุณอา
ไม่ไกลครับไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไป
ไม่ถึงกิโลอุ๊ยแรงระเบิดมันดังจนขั้นขนาดแบบโอ้โฮั
ครับ ม นดังเหมือนตึ้งเลยครับแต่เรานึกว่าโต๊ะล้มไงครับตอนนั้น
ครับโอ้โฮเอาสินะครับนั่นคือการลงพื้นที่ไปแน่นอนในการที่คุณอาบอกว่าใช้ยุทธวิธีปากสู้กับปืน
ครับ สู้ปืนครับ
แล้วได้ผลด้วย
ครับก็คือเราใช้ใจอะครับเวลาเราลงไปในพื้นที่กลางค่ำกลางคืนเนี่ยบางทีผมอยู่ในยะลาอยู่ในปัตตานีเนี่ยผมก็จะลงไปคุยกับพี่น้องประชาชน
ครับ กลางคืนเลยเหรอครับ
ใช่ครับเขาเชิญผมไปสูบบารากู
อืม
ลูกน้องก็บอกหัวหน้าหัวหน้าระวังตัวนะเพราะว่าเข้าไปอยู่กลางเมืองเลยนะอะไรเงี้ยผมบอกไม่เป็นไรหรอกเราจริงใจกับเขา
ครับ อืม
นะครับก็เข้าไปก็บางทีก็ไปนั่งสูบบารากูก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับ
เพราะไม่เคยสูบมาก่อนก็รู้ว่ามันมีอะไรรสสตรอเบอรี่อะไร
อามีอะไรประมาณนั้น
ผมก็ไปนั่งแล้วก็มีน้ำชงน้ำชาให้ทาน
ครับ
จนกระทั่งลูกน้องก็บอกว่าโอ้หัวหน้า หัวหน้านี่แบบลุยน่าดูนะครับทีมงานก็ไปสัมภาษณ์ระยะหลังมาเนี่ยผมก็เริ่มเก็บประวัติของผม
อืม
ลูกน้องเขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมงานผมว่าพี่หนุ่มอ่ะแกประมาทแกไว้ใจคนมากเกิน
อื มๆๆ
นะเราก็มานั่งรู้นะเมื่อ10 กว่าปีเราก็คงจะลุยครับประมาทมากครับ
ครับ ผมว่าตอนนั้นคุณอาคงคิดว่าเราไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับเขา
ใช่ครับ
เราไปด้วยมือเปล่าอะเราอยากไปคุยแบบสันติเพราะนั้นก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลยแต่จริงๆตรงนั้นน่ากลัวมากนะครับ
ครับ ครับ น่ากลัวมากจริงๆแล้วมันมีประเด็นคือตอนนั้นน่ะตอนผมลงไปใหม่ๆเนี่ยผมไปกราบพระรูปหนึ่งนะครับที่วัดหน้าถ้ำวัดหน้าถ้ำที่ยะลาครับวัดนี้ท่านเจ้าอาวาสณเวลานั้นเนี่ยท่านจะดูหมอดูดวงแม่นมาก
วอ้อวัดหน้าถ้ำ อือฮึ ครับ
แต่ผมว่าเป็นคนที่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยดูพวกนี้
ใช่ลูกน้องก็ไปลงรถไปรถเก๋งคันเดียวเนี่ยผมก็จะนั่งอยู่ตรงริมประตูของพระอุโบสถ
ครับ
ลูกน้อง3คนก็เข้าไปขอของขลัง
อืม
แต่ท่านไม่คุยด้วยท่านเจ้าอาวาสท่านก็ชี้มาที่ผมว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ที่นั่งหน้าประตูอะเข้ามานี่เข้ามานี่
อุ๊ย
ผมก็ไอ้อะไรเหรอผมก็คานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเข้าไปนะ
<chuckles> ครับ
ท่านก็บอกว่าอ่ะเองอ่ะพอดีลูกน้องเขาบอกนี่หัวหน้าผม
ครับ
บอกอ่ะถามมาคำถามหนึ่งผม
อ้าว
เพราะว่าพระรูปนี้เป็นพระที่สมเด็จพระราชินีของรัชกาลที่ 9มาสักการะมาตลอ้ด
ครับ โอ ครับ
ครับท่านดูดวงแม่นมาก
อืม
ท่านก็ผมก็ไม่ทราบนะตอนนั้นนะผมก็ถามว่าหลวงพ่อครับผมจะตายไหมครับ
อุ๊ย
<laughs> เพราะว่าเราเห็นนะฮะเพื่อนๆเราหลายคนหลวงพ่อบอกเฮ้ยเองไม่ตายเองไม่ตาย
ครับ
ยังไงเองก็ไม่ตาย
อืม
นั่นแหละครับคือเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ไม่ตาย
คำถามเดียว
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับก็คือว่าปกติไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ไม่ค่อยดูดวงแต่พอหลวงพ่อพูดผมเชื่อ ว่าผมไม่ตาย
แล้วก็ไม่ตายจริงๆ
ใช่ครับก็รอดแคล้วคลาดมาเรื่อยครับเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมา
คุณอาเคยยิงปะทะกันไหมครับ
ไม่เคยครับเคยเห็นแต่แบบยิงไกลๆ นะรถปิกอัพเนี่ยมองไปไกลๆก็นั่งกับเพื่อนกับพี่ที่ขับรถเนี่ยมองว่าไอ้นั้นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขา
อืม
เพราะเขาแต่งชุดดำใส่กางเกงดำเสื้อยืดสีดำแล้วลงแล้วก็ม้วนตัวแล้วก็ยิงปั๊บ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 ผมก็บอกว่า ทายาทเป็นคนขับรถผมก็เพราะผมจะนั่งหน้าคู่กับคนขับว่าอันนั้นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาคือมันแยกไม่ออกเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏว่าที่ยิงเนี่ยก็คือฝ่ายเขา
อืม
มองเห็นไกลๆที่ยิงใส่คือยิงใส่ตำรวจที่อยู่ข้างทาง แต่ว่าเขาหนีไปแล้ว
ครับ
ครับ
คุณอาลงไปในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลานราธิวาสลงไปหลายพื้นที่แล้วก็เข้าใจได้ว่าคุณอาน่าจะไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นหลายหลังคาเรือน
ครับจะหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับคือต้องไปพบปะประชาชน คือไม่ว่าจะ พื้นที่สีอะไรก็ตาม
อืม
จะต้องเข้าไป
เขาต้อนรับเราไหมครับ
ถ้าตามความรู้สึกของผมนะก็คือผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยจะต้อนรับเรามากเลย
อืม
ก็คือเขาก็จะมีแบบเราไปช่วยพัฒนาเรื่องของอาชีพ
อืม
นะไปสอนเขาทำเรื่องปุ๋ยจุลินทรีย์ EM อะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำยาสระผมน้ำยาล้างรถอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะไปสอนให้อาชีพเขา
อืม
ชาวบ้านที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยจะต้อนรับดีมากเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะเริ่มมองเห็นแนวแววตานะครับที่เขารู้สึกกังขาสงสัยการมาของเรา
อืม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 
นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาจะไม่ค่อยมาร่วมกับเรา
อ
เขาก็จะอืยู่ห่างๆในขณะที่กลุ่มแม่บ้านก็จะมาร่วมให้ความร่วมมือกับเราดีมาก
ม ครับ คุณอาอยู่ที่นั่น2ปี
ครับ
คิดว่ายุทธศาสตร์ของคุณอาปากสู้ปืนเนี่ยใช้ได้ผลไหม
เท่าที่ทราบนะครับเพราะหลังจากที่ผมจบภารกิจแล้วกลับมาเนี่ย
ครับ
ชุดต่อมาที่มาแทนผมเนี่ยก็ใช้แนวทางเดิม ปากสู้ปืน
อืม
เอาสันติลงไปพูดคุย
อืม
นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเนื่องจากว่ามีผู้ที่เข้ามามอบตัวแล้วก็เปิดตัวออกมาแล้วก็มาทำงานให้ฝ่ายเรามากพอสมควรครับ
ครับ โอ้ ดีจังเลย ดีจังเลยนะฮะในระยะเวลา2ปีที่เกิดขึ้นมาจริงๆวันนี้ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าก็ยังได้ยินข่าวอยู่
ครับ
คุณอาผมถามแบบเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วกันครับคุณอาเรื่องนี้มันจะจบได้ไหมครับ
ผมเชื่อว่าในช่วงที่ผมลงไปเนี่ยเราเคยพูดกันเล่นๆว่าวันหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์นี้ต้องจบ
ครับ
เพราะณวันนี้เนี่ยเราจะให้ เด็กที่เป็นฝ่ายเรากับเด็กที่เป็นฝ่ายเขาเรียนหนังสือด้วยกัน
อืม
โตไปพร้อมกันเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
นะครับตอนนี้ก็ยุทธศาสตร์เนี่ยก็ดำเนินมาเรื่อยๆ
ครับ
แม้ว่าทางฝ่ายนู้นเขาจะ มี พลิกแพลงต่อก็คือเด็กของเขาจะไม่ให้เจอกับเด็กของเราเขาก็จะแยกเด็กของเขาไปเข้าโรงเรียนของเขาอย่างนั้นนะครับก็คือต่างคนต่างก็แก้เกมกันไปแต่ผมเชื่อว่าปัญหาเนี่ย
อืม อืม อืม
จะสามารถไปสู่จุดจบหรือว่าไปสู่จุดที่เราเรียกว่าสันติภาพที่ปลายด้ามขวานได้ครับ
ขอให้เป็นแบบนั้นนะคุณอาขอให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ภาคใต้เยอะเลยครับ
ครับ ครับ
อยู่ปัตตานีก็มีอยู่นู่นนี่นั่นก็มีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประเทศไทยเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
แล้วผมอยากจะบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวของภาคใต้สวยมาก
สวยมากนะครับเขื่อนบางลางโอ้โหนะครับแต่ละที่แต่ละที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้โฮ ครับ อันนี้ผมยอมรับคุณอาตรงๆอย่างหนึ่งก็ผมไปถ่ายรายการครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปปัตตานีครับเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งครับแล้วก็ในระหว่างที่นั่งรถไปอะเราก็นั่งรถตู้ไปครับแล้วก็มันจะมีทางหนึ่งก่อนเข้าปัตตานีมันจะเป็นที่ถนนวิ่งเลียบทะเล
ครับ ครับ อืม
ผมไม่เคยเห็น ที่ไหนเลยเอางี้ดีกว่าแล้วผมไปเห็นที่ตรงนั้นนะครับเรามีความรู้สึกว่า โอ้โฮสวยจังเลยอะ
สวยมากครับ
ขับรถอะแล้วทะเลอยู่ข้างๆเลยอะครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยอยากให้คนได้ไปเห็นแล้วธรรมชาติที่นู่นเขายังอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับ
แล้วเอาจริงๆพี่น้องใต้เราอะน่ารักนะครับ
น่ารักมากครับ
น่ารักมาก
ครับเวลาที่ผมไปพบปะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยความประทับใจเรามักจะกลับมาแล้วมาพูดว่าโอ้โหคนที่นี่น่ารักมากเลย
ถูกต้อง
ครับ
คุณอายังกลับไปอีกไหมครับ
ตอนหลังมาเนี่ยไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วเคยไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาแต่ระยะหลังมาเนี่ยก็ห่างออกมาครับ
อือฮึ ครับถ้าวันนี้ถ้าคนดูในรายการเดี่ยววัดพี่น้องทางสามชายแดนภาคใต้ที่ดูอยู่ณตอนนี้ คุณอาอยากจะฝากบอกผ่านอะไรไปไหมฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมรู้ครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวนานนะครับแล้วก็สร้างความบอบช้ำให้กับหลายครอบครัว
ครับ
แต่พวกเราทุกคนคนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้กับพวกท่านครับ
อยากจะบอกไปถึงพี่น้องที่คุณอาลงไปที่บ้านเขาไหมฮะอาจจะนั่งดูอยู่วันนี้ก็ได้นะครับ
ครับก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่แยกพงยือไรหรือว่าที่หาดนราทัศน์หรือในพื้นที่ใดๆก็ตามที่อาจจะจำผมได้นะครับวันนี้เนี่ยเรายังคงคิดถึงพวกท่านเสมอนะครับและถ้าหากมีโอกาสก็อยากจะลงไปเยี่ยมท่านไปพบปะกับท่านไปนั่งทานน้ำชาแล้วก็ชวนผมไปสู่บารากูหน่อยนะครับ
นะนี่คือเรื่องราวที่เอาจริงๆมันเหนือจากคำว่าทหารนะคุณอามันคือความเป็นมนุษย์ผมใช้คำนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมว่าในการเข้าไปอ่ะมันเสี่ยงไหมมันเสี่ยง
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าด้วยหน้าที่ ด้วยหัวจิตหัวใจที่จะต้องทำเลยต้องเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือเรื่องราวที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนึ่งสิ่งที่เรา
ครับ
ได้เห็นตามหน้าทีวีหรือตามหน้าสื่อจนถึงทุกวันนี้ก็คือเหตุการณ์ไม่สงบทางชายแดนบ้านเรา
ครับ
ทางศรีสะเกษทางอุบลราชธานีทางสุรินทร์เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวขออนุญาตมาถามคุณอาว่าคุณอาลงพื้นที่ไปจริงๆแล้วได้ไปเห็นในหลายๆเคสที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่ากัน
ครับ ครับ
มาเล่ากันใหม่นะฮะ
ครับผม
ไปพักกันแป๊บหนึ่งครับ